ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณถนนพระรามสองนะครับบริเวณแถวโลตัสพระรามสองนะครับตอนนี้ก็อากาศดีนะครับก็ลมพัดเย็นสบายนะครับ กรุงเทพช่วงนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับนี่ครับไปดูบรรยากาศรอบๆบริเวณถนนพระรามสองนะครับ ก็ตอนนี้รถก็ถือว่ายังคล่องตัวครับ โอเคครับก็ให้ดูบรรยากาศแถวนี้ดูครับอันนี้จะเป็นป้ายรถประจำทางฝั่งโลตัสนะครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ครับ อยู่ตรงข้าม โลตัสพระรามสอง ตอนนี้รถก็เคลื่อนตัวสะดวกครับยังไม่ค่อยติดครับ ก็อากาศดีครับกรุงเทพช่วงนี้ก็อากาศเย็นสบายครับ ก็ลมหนาวมาแล้วครับ นี่ครับตรงนั้นก็จะเป็นห้างโลตัสพระรามสองนะครับ อันนี้ ฝั่งโลตัสนี่ก็จะเป็นฝั่งขาออกกรุงเทพนะครับไปสมุทรสาคร ออกเพชรบุรี นี่ครับบนสะพานลอย อันนี้ข้ามไปยังบิ๊กซีนะครับฝั่งตรงข้ามโลตัสพระรามสองก็สะพานลอยก็จะแคบหน่อยครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ